สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องเกษตรมือทำไรธนาธรเนาะค่ะน้องพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมาพิสูจน์ว่าอ้อยที่เฮาเฮาสั้นไว้นี่มันอยู่ได้จักมือจังเอามาคั้นได้นี่เสียบ่เนาะค่ะเนาะอ้อยที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เด้อค่ะเด้อสองอาทิตย์กว่าแล้วค่ะสองอาทิตย์กว่าแล้วแต่ว่าเฮาก็เก็บที่แบบว่าสั้นไว้จังซี่ค่ะพี่น้องคือคือว่าแล้วเนาะมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสองตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามช่วงนี้มันติดพายุหลายค่ะพี่น้องลูกนั่นลูกนี่เข้าแล้วก็อากาศครึ้ม อากาศแบบว่ามันเป็นแต่ฝนตกซุมื้อนะเฮาก็เลยบ่คั้นบัดเฮาก็เลยถิ่มไว้ลองเบิ่งอยากเป็นวิชาลองเบิ่งว่าการสั้นอ้อยไว้โดนๆนี่สามารถเก็บได้จักมื้อจังซี่นะแต่ว่าอ้อยอ้อย อ้อยมัดนี่ ก็คือพี่น้องอยู่อันเอามาสั้นไว้นี่สองอาทิตย์กว่าแล้วเด้อค่ะเด้อสองอาทิตย์กว่ามันก็จะเป็นครึ่งเดือนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาทำความสะอาดแล้วก็มาหีบเบิ่งว่าอ้อยที่สั้นไว้สองอาทิตย์นี่มันเสียบ่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องว่ามันประมาณใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ว่าอันตัดมาโดนแล้วจนว่าควรเขาเหี่ยวเขาแห้งแล้วค่ะพี่น้องจนว่ามันแดงขึ้นมาแล้วนี่เนาะคือให้ฮู้ว่าเฮาตัดมาไว้โดนค่ะพี่น้องนี่เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่เฮามื้อนี้เฮาก็เลยมาสอตาแล้วล่ะเฮาสิเอามา เบิ่งนี่คือทางปลายความเหี่ยวของเขาค่ะพี่น้องมึงเด้อ ครึ่งเดือนแล้วนะคะอ้อยอ้อยกองนี้คือครึ่งครึ่งเดือนเลยแต่ว่าสั้นไว้เด้อค่ะเด้อหรือสิเป็นด้วยที่อากาศหรือว่าเป็นอิหยังว่า อ้อยยังสามารถมีคุณภาพได้บ่เพราะว่ามันมันครึ่งเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งอีกลำนึงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง คือว่าตัดมาโดนแล้วเด้อค่ะเด้อนี่ตัดมานานแล้วนะคะนี่ ครึ่งเดือนแล้วครึ่งเดือนก็สิประมาณสิบห้ามื้อเนาะค่ะเนาะพี่น้องนี่ก็คือเห็นบ่ ก็คือนี่แห้งหมดแล้วค่ะนี่เห็นบ่นี่แห้งหมดแล้วนี่พี่น้องนี่ แห้งแล้วค่ะเหี่ยวแล้ว นี่ นี่ค่ะ เฮาก็สิมาทำความสะอาดแล้วเฮาก็สิมาหีบเบิ่งว่าโอ้ยเนี่ยมันยังมีคุณภาพสีสันหรือว่ารสชาตินี่ยังเป๊ะบ่จังซี่เมียค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาขูดเบิ่งเด้อค่ะขูดให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะคะ เอาลำนี้เลยเนาะค่ะเนาะ เฮาสิขูดทำความสะอาดเบิ่งค่ะพี่น้อง น้ำยากจังเลย ว่าสีสันมันจะมันสิมีแดงบ่เพราะว่าอ้อยมันเป็นน้ำตาลเนาะอาจจะมีเป็นจุลินทรีย์ ในอ้อยนี่มันสิเฮ็ดให้ลำอ้อย เสียบ่สิแม่พี่น้อง เรามาพิสูจน์ด้วยกันเลย นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าถือมองอ้อยแตกเขาก็จะเป็นสีแดงจังซี่ค่ะเพราะว่าอ้อยมันมีความหวานเนาะค่ะจุลินทรีย์ก็ต้องทำงานเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้องเฮาก็ค่ะ ขูดทั่วไป ว่ามันจะได้เต็มลำบ่เนาะค่ะเนาะ อ้อยลำนี้จะได้เต็มลำบ่ มึงค่ะพี่น้องนี่คือทำความสะอาดแล้วอันนี้เขาก็ต้องฟันออก จะฟันออกส่วนยอดมันนะคะ น่ากระเปะอยู่ แต่ว่าลำนี้มันมันแมงค่ะพี่น้องมันแมงเห็นบ่ลักษณะอ้อยเนี่ยถ้าถ้ามันมีแมงมันก็จะกินแค่ป่องเดียวนี่แหละค่ะพี่น้องมีธนาธรเลยบริซีเรียสแล้วก็มีตัวนี้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก่อนเขาหิวเขาจะได้สาบมันจะออกด้วยค่ะตัวเนี้ย สาบออกเลย นี่ค่ะพอเขาสาบออกก็จะเหลือขาวจั่วแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็มาสาบตัวมันแมงมันจะออกค่ะ ค่ะตรงนี้เขาก็คือต้องทิ้งค่ะพี่น้องเพราะเขาพาลงเข้าไปลึกแล้วมันก็ยังมีนอนมีมีนอนมีแมงอยู่นะคะ เขาก็ต้อง ได้แค่นี้ค่ะ นี่คือเขาก็ซับออกเลยพี่น้อง คิดว่าจะเหี่ยวเลยเห็นบอกค่ะความเหี่ยวจนว่าเห็นให้มันหุ้งใหญ่กูดแล้วค่ะพี่น้อง อันน้องหันคือตอนกกเนาะค่ะเนาะอันน้องหันคือตอนปลายอันเขาก็มาเฮ็ดเบิ่ง ตอนกกค่ะพี่น้องว่าตอนส่วนกกมันนี่สิได้บ่ ทำไมจะเหี่ยวเมียดก็ได้เนาะ เฮาก็จะมาฟันส่วนนี้ออก โซโซโกก็คือโอเคอยู่ค่ะผ่านสีสันนี่ก็คือผ่านค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะทำความสะอาดอันกองนี้เนาะค่ะสั้นอันนี้เบิ่งว่ามันจะได้แบบนี้ทุกลำบ่เนาะค่ะพี่น้องติดตามเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องหลังจากทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะหลังจากเฮาขูดเปลือกขูดหยังแล้วมาเบิ่ง ทั้ง นี่ค่ะมีใส่แดงใส่หยังบ่เนาะค่ะเนาะ ก็ก็สะอาดดีอยู่ด้วยล่ะค่ะ ก็สิมืดจักหน่อยนี่เด้อค่ะเด้อก็สิมีโกนโกนหูหูกลางก็สิใหญ่เพราะว่าเขาก็สิมีการระเหยน้ำออกค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ค่ะคือทำความสะอาด แล้วเนาะค่ะเนาะไปจับแก้สายตาเลยว่ามันก็สิสิได้อยู่ค่ะบ่บ่บ่เสียดอก บ่เสียหลายดอกพี่น้องเบิ่งเบิ่งนำกันเลยก็ได้ค่ะเห็นบ่ นี่ใส่ดงใส่แดงกะกะยังบ่บ่ทันหลายกะใส่แดงแต่เลาะมงปลายก็มงโกกเฮาก็ซับออกเนาะค่ะเนาะถามแม่ใหญ่ธนาธรบ่แม่นจะเอาฟันอันแดงๆมันออกบ่เนาะสิพามาเบิ่งเปลือกที่เฮาสอออกมาหั่นค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่ก็คือส่วนที่เฮาซับออกสิมันเป็นใส่แดงอยู่น้ำอัน เงาอยู่น้ำกกอยู่น้ำปลายมันแม่นค่ะพี่น้องก็สิประมาณเท่านี้เนาะค่ะเนาะก็ถือว่าบ่บ่เสียหลายค่ะบ่เสียหลาย นี่ ก็ด้วยความสัตย์ซื่อเด้อค่ะอายุอายุอ้อยนี่คือคือเฮาตัดมานี่สั้นไว้นี่บ่ต่ำกว่าสิบห้ามื้อค่ะสั้นไว้เพราะว่าหยังอยากฮู้นำนะว่ามันอ้อยนี่เกินครึ่งเดือนนี่ได้บ่จังซี่นะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็คือว่าสิผ่านอยู่ดอกค่ะเหลือการขั้นตอนหีบน้ำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคิดว่าน้ำก็สิลดลงอยู่เพราะว่ามันก็สิมีการระเหยออกไปหลายเนาะค่ะเนาะลดแท้ละน้ำอ้อยนะเพราะว่ามันก็ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง อย่าเชื่อในสายตาแม่ใหญ่ธนาธรเด้อค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเฮ็ดสายอาชีพสายหวานนี่ก็ทดลองด้วยตัวเองนำเด้อค่ะเด้อแม่ใหญ่ธนาธรเอามาเป็นวิทยาทานเอามาเป็นอันนี้ตามที่ไปก็อยากรู้คือกันจังซี่นะก็เลยให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ฮู้นำกันเนาะค่ะว่าอ้อยที่เฮาที่ตัดมาแล้วลางคนสงสัยโทรมาถามว่าตัดมาแล้วอยู่ได้กี่วันคันเฮาคั้นบ่หมดนี่อ้อยสิมีอายุมันสิเสียบ่อีหยังจังซี่แม่ค่ะในเฮาก็เลยเอาไว้ให้มันได้สิบห้ามื้อเลยค่ะเลยคิดบอกเลยว่าบ่ต่ำกว่าสิบห้ามื้อคือโดนแล้วอ้อยตัวนี้จนลืมข้าวแล้วแม่ เอาลองมาเฮ็ดเบิ่งดูมันมีใส่แดงใส่หยังบ่ก็คือว่าโอเคอยู่ค่ะลากระป๋องยาวดีเด้อค่ะพุ่นน่ะ อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์ป่องยาวยาวเด้อค่ะเบิ่งมือดิฉันโลดนี่ นี่ค่ะสิยาวดีเป็นสมว่าเป็นราชินีอ้อยคั้นน้ำอยู่ค่ะอ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์แต่ว่าต้องสั้นไว้เด้อค่ะเด้ออย่าให้ถือฝนเลยอ้อยนี่สิบ่ให้ถือฝนมันยังจะต้องบ่ให้ถือเลย นี่ค่ะพี่น้อง แล้วสิไปคั้นแล้วก็สิไปเข้าเครื่องหีบน้ำเบิ่งเนาะค่ะว่าสีสันรสชาติเป็นจังไดแม่ใหญ่ธนาธรสิมาซิมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แล้วเฮาก็จะมาพาเนาะค่ะเนาะมาพาเบิ่งข้างใน ข้างในข้างในลำว่าเขามีใส่แดงบ่เนาะค่ะเนาะ ต้องผ่าด้วยค่ะเพราะว่า เฮาต้องเช็คว่า อ้อยมีใส่แดงบ่เพราะว่าอ้อยเฮาถิ่มไว้หลายมื้อเนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะ โอ้ยยังเขียวเขียวอยู่ค่ะยังเขียวเขียวอยู่ แล้วก็ที่ผ่าเพราะว่าก็รักษาเครื่องคั้นน้ำเฮานำค่ะถ้าเฮาเอาใส่เป็นลำจังซี่ย้านลูกปืนมันแตกไวเนาะค่ะเนาะเฮาก็รักษาไปนำเฮาก็ต้องผ่าทุกอันค่ะพี่น้อง เขียวอยู่เขียวอยู่พี่น้องเขียวเขียว ขาวเจ๊ะอยู่ พี่น้อง มันก็ดีทุกอันก็ ต้องเฮ็ดให้ละเอียดได้ถึงจะซ่าแน่ก็เพราะว่าถ้ามันมีอันใส่แดงไปนะมันจะส่วนให้หมูเสียเนาะค่ะมันจะเสียง่าย เราก็เลย ต้องผ่าทุกอันเลยค่ะพี่น้อง น้อยๆยังสิกับผ่าได้ค่ะ เล็กๆอย่างนี้ก็ผ่านะคะ ไปเข้าเครื่องคั้นง่ายๆ ตั้งหลายห้องเฮ็ดจังสีเด้อค่ะเด้อไม่ใช่ธนาธรแล้วเฮ็ดจังสีแล้วเวลาเฮ็ดขายไป เนี่ยเห็นบ่พาไปพามากกับสิพ่อค่ะพี่น้องมองอันนี้มองอ้อยแตกก็จะเป็นแดงๆสิเนาะเฮาก็ต้อง สับออก สับออกเลยไม่ต้องไปเสียดายแล้วลำนี้มันเจอ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องมันจะพอดอกมันจะมีเพราะว่าอ้อยมันเอาไว้หลายมือมันก็ต้องพอค่ะ อ่ามันอันนี้หลายกะเฮาคือเห็นบ่ค่ะเนี่ยต้องไปเสียดายสับทิ้งเลยค่ะ ต้องไปเสียดายนะคะมันจะทำให้หมูเสียด้วย สับออกไปเลย ดู เช็คเบิ้งทุกอันนะคะ เช็คดูทุกอันโอ้คุณยาวกว่า สิประมาณนี้ค่ะเนาะขอเดี๋ยวขอพาให้หมดนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวก็จะเอาไปคั้น นี่ค่ะพี่น้องหลังจากที่คั่นแล้วก็เนาะค่ะเนาะเพื่อเอาเครื่องคั่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็บ่เบิ่งสั่งสั่งอ้อยที่เฮาคั่นออกไปว่างหันค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะนี่คือความขาวบ่มีจุลินทรีย์สีแดงๆขึ้นบ่มีใส่ดงใส่แดงอีหยังปนเลยค่ะเบิ่งจากความขาวจั๊วะของเขาได้เด้อค่ะเด้อ คือถือว่าเอาอ้อยไว้เก็บไว้ได้นานเด้อค่ะเด้อ ได้ครึ่งเดือนก็ยังได้เลยลืมบอกว่าอ้อยที่เอาเอาเก็บไว้นี่สิบเอ็ดเดือนเด้อค่ะเด้ออ้อยนี่อายุสิบเอ็ดเดือนนะคะ นี่นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเอาไปกรอกเบิ่งว่า อ้อยมันจะสีงามบ่ค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเฮาคั้นแล้วเนาะเฮาก็สิมาซีมเบิ่งว่าน้ำอ้อย มันจะแซ่บบ่มันจะผ่านบ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันหลายมื้อคือว่าค่ะ สีสันเป็นจังได สีนะคะพี่น้อง เนื้อค่ะสีสัน อืม สีสันงามอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่สีงามอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาซีมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แซ่บค่ะแห้งลืมต้นโดนแห้งแซ่บเด้อค่ะความหวานบอกกะกะหวานอยู่แต่ว่าก็บ่หวานเจี๊ยบแห้งเนาะค่ะพี่น้องคือแม่ใหญ่ธนาธร confirm แล้วก็การันตีได้เลยค่ะอ้อยที่เฮาตัดมานะอยู่ได้ตั้งว่า เลยสิบห้าวันนะคะแม่ใหญ่ธนาธรเอาความซื่อเว้าให้ฟังเลยคืออ้อยที่เฮาตัดมาแล้วเอามาซั่นไว้คือมันติดพายุติดหยังแม่ใหญ่ธนาธรทิ่มไว้เลย บ่เอามาคั่นค่ะพี่น้องมาที่นี่ทิ่มไว้ก็เลยเอามาคั่นประมาณเลยสิบห้ามื้อแล้วค่ะจำบ่ได้ฮู้แต่ว่าจังไดมันก็กลายครึ่งเดือนแท้ถ้ามันโดนแห้งแหมสั้นไว้เฮาก็เซ้อลืมบัดที่นี่ก็เลยว่าเอามาคั่นก่อนนะเอามาเบิ่งเฮ็ดเป็นวิทยาทานสำหรับผู้ใดที่มือใหม่เนาะค่ะ ไปซื้ออ้อยมาแล้วก็เอามาคั่นจังซี่ว่าสิเก็บได้โดนบ่ทางนี้ทางนั้นก็อยู่นำอากาศนำเด้อค่ะเด้อช่วงนี้มันเป็นฤดูฝนเนาะค่ะพายุเข้าก็ดูอากาศบ่ร้อนมันก็เลยเฮ็ดให้ลำอ้อยเฮานี่บ่เหี่ยวบ่น้ำมันก็เลยบ่ระเหยออกจากลำอ้อยหลายมันก็เฮ็ดให้มันก็ยังมีคุณภาพในการเก็บ เก็บอันน้ำของเขาอยู่ในลำได้นะคะเด้ออย่าเชื่อแม่ใหญ่ธนาธรหมดทุกคำเว้าค่ะพี่น้องต้องเอาไปทดลองด้วยตัวเองนะยามร้อนอาจสิบ่เป็นจังซี่ค่ะแต่ว่ายามนี้โอเคว่าคือสีสันรสชาติแล้วก็ตามเฮาสิทายเบิ่งให้สร้างอ้อยก็คือขาวจูนพูนอยู่จังซั่นแหมมันมันมันยังดีอยู่มันดีมันมันเก็บไว้ได้นานขนาดนั้นแหละค่ะครึ่งเดือนรับประกันได้ว่า อืมแซ่บค่ะพี่น้องไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะรสชาติอ้อยยังไงก็อย่างนั้นมอบว่ามันก็ยังเป็นน้ำอ้อยสดเพราะว่าเฮาหัวก็เอาออกมาจากลำเขาเนาะค่ะเนาะ โอ้แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บแซ่บ อืม กินหลายแซ่บหลายมีแห้งหลายพี่น้อง นี่นะคะแม่ใหญ่ธนาคารก็สิมากอกเบิ่งแต่ว่ากอกเบิ่งใส่ขวดแล้วล่ะค่ะนี่ เสิร์ฟเสิร์ฟเบิ่งแล้วสีสันค่ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งซอยกันค่ะว่ามันโอเคมันแจ๋วมากเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยลืมต้นแห้งแซ่บค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าอันลางคนว่าย่านซื้อมาล่ะอยู่เป็นอาทิตย์อยู่ได้เกินอาทิตย์บ่ยังสิอยู่ได้เลยอาทิตย์ค่ะพี่น้องอยู่ได้ฮอดสองอาทิตย์แม่ใหญ่ธนาธรเก็บไว้แล้วเอามาเฮ็ดแล้วเอามาให้พี่น้องเบิ่งแล้วเอาความซื่อแบบคนอีสานเอามาให้บ่ได้บ่ได้ตัวเอาแบบประสบการณ์ตัวเองมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่ามันสีสันงาม สีสันงามรสชาติยังเป๊ะใส่ดงใส่แดงก็มีแน่อยู่ตรงกกตรงปลายเขาเท่ากับซับออกค่ะดูแลความสะอาดนะคะมันก็จะได้คุณภาพของน้ำอ้อยที่แบบว่ารสชาติบ่เปลี่ยนแปลงเลยเด้อค่ะเด้อ แม่ยายธนาธรก็สิขอกอกอันอยู่นี่ให้เมิดก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง เป็นความรู้ใหม่ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของเมียธนาธรคือกันเพราะว่าเมียธนาธรก็บ่เคยเก็บอ้อยไว้ได้โดนขนาดนี้เนาะค่ะเนาะสงสัยอันใดมีข้อซักถามอันใด ตาโทรมาหาเมียธนาธรได้ค่ะศูนย์ หก ห้า สาม สอง หก สาม หก สี่ ห้าได้ค่ะบ่ว่าจะซื้อทนพันน้ำทั้งไหลเฮ้าบ่ว่าจะเป็นเลือกทาโชคถือเลขอะมาซื้อทอนพันน้ำเมียธนาธรนะเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งกดติดตามเกษตรมือทำไรธนาธรแล้วก็ โฆษณาก็อย่ากดข้ามเพียงกำลังแรงใจให้เมียธนาธรในเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ